สวัสดีครับผม
ให้โฟร์ทอยู่ center ก่อนให้โฟร์ทอยู่ center ก่อนถ่ายรูปได้เลยฮะ โพสท่าให้พี่วีนิดนึงจัดไปครับตามสบายครับ อ่า กล้องใครซูมได้เยอะๆซูมมาเลยฮะโอเค เอาละฮะสวัสดีอีกครั้งครับโฟร์ทครับ
สวัสดีครับพี่
ครับอ่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้นะ โอเค วันนี้แน่นอนพี่วีต้องถามเลยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
โหดีใจมากครับตอนแรกดีใจก่อนว่าคนมาเยอะมากครับ
ใช่
ใช่แล้วก็ตื่นเต้นมาก อ่าเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกครับใช่
ทราบแล้วเหมือนกันอ่ะก่อนอื่นวันนี้เนี่ยเราอยู่ในสยามพารากอนเนาะมีแฟนคลับมีคุณหนูมากันเยอะแหละแต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนๆที่มาเดินช้อปปิ้งกันในวันหยุดของเขาอยากให้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆในวันนี้ก่อนครับ
ครับผมสวัสดีนะครับอ่า สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับผม ใช่ครับ
โอเคโอเคนะฮะอ่ะทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเมื่อกี้กันโฟร์ทมีบอกแล้วพี่บีเห็นใน Twitter แล้วคุณหนูเนี่ยเขาส่งกำลังใจให้โฟร์ทเยอะมากเพราะว่าวันนี้โฟร์ทบินเดี่ยวเป็นครั้งแรก
ใช่ครับผม
บินเดี่ยวอย่างเป็นทางการอ่ะแบบได้มาเจอทุกคนเป็นครั้งแรกอ่ะ
ครับ
มันตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับปกติจะมีเพื่อนเพื่อนมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ยอยากโอยด้วยเมื่อกี้พี่วีก็อยากโอยด้วยแต่ว่าบทบาทเราคือพิธีกรมันโอยตามแฟนคลับไม่ได้อ่ะโอเค
แต่ว่าวันนี้ ใช่แต่ว่าวันนี้มาเดี่ยวแต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆครับได้ใช่ใช่
และทุกคนก็ต้องเน้นย้ำนะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับทีมงานพวกเราเมื่อกี้พี่วีชมกับทีมงานอยู่หลังข้างหลัง
ครับ
ผมว่าแฟนคลับของโฟร์ทนี่ปรบมือให้ตัวเองก่อนพวกคุณน่ารักมากวันนี้ เอาล่ะกลับมาที่งานของเราครับพี่วีเห็นแล้วล่ะตอนโฟร์ทมาถึงเดินสะทั่วเลยเนาะ
อ๋อ
เก็บภาพบ้างดูผลิตภัณฑ์ดู beauty item บ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยใน
อ๋อใช่ ครับ
NARS Foundation Your Way ได้เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วช้อปปิ้งไปบ้างหรือยัง
ช้อปปิ้งไปบ้างหรือยังเล็ง
ป้ายยาหน่อย
เล็งไว้นะครับ
เล็งมาแล้วนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าต้องแต่งหน้าทุกวันนะครับใช่ช่างแต่งหน้าก็บอกมีแนะนำครับใช่ช่างแต่งหน้า
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็น must have item ของตัวโฟร์ทแล้วก็อีกหลายๆคนที่วันนี้คุณมาสัมผัสกันน่าจะชื่นชอบเนาะ
ใช่ครับ
นะครับงานของเรานะครับ NARS Foundation Your Way วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มพาคนที่คุณรักหรือว่าคุณตามหา item พวกรองพื้นเนาะแล้วก็แป้งตัวไหนอยู่ ยังไงก็เจอที่นี่
ใช่เห็นมีพี่ makeup artist ใช่ไหมครับคอยแนะนำอยู่อะไร
ใช่
ถ้าใครยังไม่มีความรู้ก็สามารถมาได้
แล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าเพื่อนๆนะครับแฟนๆจะเป็นเฉดสีไหนผิวสีไหนก็ตามสบายใจได้เพราะว่าโฟร์ทรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมีเฉดสีให้เลือกถึงยี่สิบสามเฉดสี
ยี่สิบสามเฉดสี
เอ
โหมากกว่าสีแบบสีรุ้งอีก
ใช่เยอะมากยังไงก็ต้องโดนสีของคุณแน่ๆ
ต้องโดน
ถูกต้องถึงได้เรียกว่า
โดน
NARS Foundation Your Way นะครับทีนี้วิธีการเลือกก็อาจจะมีเทคนิคอื่นๆด้วยโฟร์ทว่ามาวิธีการเลือกเอ่อผลิตภัณฑ์ Beauty Item อาจจะไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวไง
อ่าครับ
เอออาจจะเป็นความต้องการของตัวเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
เออมาให้ข้อมูลกับโฟร์ทแล้วก็ทุกๆคนหน่อยดีไหม
ได้เลยครับผม
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับ Training Manager NARS Cosmetic คุณทีสุภชัชทวีสินครับ สวัสดีครับ เชิญโฟร์ทกับพี่ทีนั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเค <laughs> น่ารักจริงๆนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เอ้า ไม่
อ๋อชมแฟนคลับ
ชมแฟนคลับ
โอเค
จะชมโฟร์ทด้วยชมโฟร์ทด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
โฟร์ทครับก่อนที่เราจะคุยกับพี่ทีและให้พี่ทีช่วยแนะนำเนาะแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้บอกไปมันต้องขึ้นอยู่ความต้องการของเราก่อนเนาะพี่ทีเนาะ
ใช่แล้วครับ เวลาที่เราเลือกรองพื้นเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่เนื้อผลิตภัณฑ์เนาะเราอาจจะต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยเราอยากได้ผิวแบบไหน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องโฟร์ทครับปกติเวลาแต่งหน้ามี makeup look เนี่ย look ไหนคือ character ของโฟร์ทโฟร์ทชอบแบบไหน
character ครับปกติอ่าแล้วแต่งานครับบางงานว่าจะแต่งหนักแต่งเบาอะไรเงี้ยแต่ว่า เนื่องจากเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ hot บวกกับผมเนี่ยเป็นคนที่ hot อ่า หยอกหยอกหยอก อ่าอากาศร้อนเนี่ยผมว่าคิดว่าที่เหมาะกับผมน่าจะเป็นรองพื้นแบบ matte ครับใช่เพราะว่ามันติดทนนานใช่ไหมครับพี่
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเหมาะมากๆถ้าสำหรับแบบอากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะใน บ้านเราอ่ะก็ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอากาศบ้านเราเนี่ยมันมีแค่ร้อนกับร้อนมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้รองพื้นนะครับรองพื้น matte เนี่ยจะสามารถติดอยู่บนผิวของเราได้นานกว่าแล้วก็ทนสภาพอากาศที่มีความร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยได้ดีมากขึ้น ปกติโฟร์ทเวลาไปทำงานนะครับโฟร์ทแต่งหน้าแล้วก็ มี makeup อยู่บนผิวเนี่ยนานสุดเลยกี่ชั่วโมง
โอ้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เดี๋ยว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 
ก็คือแต่งแต่งหน้าประมาณหกโมงเช้าใช่ไหมครับ
เอ่อ ยังไงนะ โมงเช้า
ถ่ายละครทุกวันเสร็จกลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปทำงาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหยอกหยอก
อ๋อหลอกนะ
อ่าก็จะประมาณเนี่ยครับเยอะมาก
ใช่เพราะเวลาเวลาถ่ายละครก็คือนัดกองเช้ามากก็คือหกโมงกว่าจะเสร็จก็คือแบบโอ้โหสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องอยากได้รองพื้นที่แบบติดทนหน่อยถูกไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เวลาถ่าย outdoor อย่างเงี้ยมันคือแบบที่สุด
ครับพี่ทีช่วยแนะนำผม
เนาะ ก็คือจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราใช้รองพื้นผิว matte นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าใช้ผิว matte เนี่ยแล้วให้ติดทนก็อยากจะได้รองพื้นที่แบบเนื้อแบบหนาหน่อยหรือว่าปกปิดแบบเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับเวลาที่อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยรองพื้นที่หนาเกินไปหรือว่าเนื้อที่หนักจนเกินไปอะครับจะทำให้หน้าของเราเนี่ยละลายได้ง่ายระหว่างวัน
อ่าฮะ
อ่า
ไออาการหน้าละลายระหว่างวันเนี่ยเขาเรียกว่าเยิ้มได้ไหมพี่ที
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยผมผมมีศัพท์เขาเรียกว่าหน้าสังขยา
หน้าหยาอาเรื่องอะไร
แป๊บนึงนะโบ๊ทแป๊บนึงนะคำศัพท์เนี้ยพี่วีจะได้ยินแต่ไม่ใช่ในหมู่มวลเพื่อนผู้ชายน่าจะเป็นพี่ๆช่างแต่งหน้าที่เราได้ยินกันใช่ไหม
ใช่ครับ คอยสอนเขาคอยสอนผมอยู่ครับ
หน้าหยาอย่างเงี้ย
หน้าหยาใช่เพราะฉะนั้น
หน้าสังขยา
เออ เพราะฉะนั้นก็คือเราเราจะน่าจะไม่สังขยาก็คือจะแนะนำก็คือให้ใช้รองพื้นผิว matte ยังไงอากาศร้อนนะครับก็คือให้ใช้ผิว matte เป็น base เอาไว้ก่อนแต่พยายามเลือกรองพื้น matte ที่ ติดทนเนื้อบางเบาและที่สำคัญนะครับก็คือเวลาลงไปกับผิวแล้วต้องแนบไปกับผิวเพราะว่าเวลาอากาศที่ร้อนมันเป็นเรื่องปกติที่ผิวเราอาจจะมีเหงื่อมีอะไรบ้างแต่รองพื้นที่บางเบาแล้วก็ปกปิดแล้วก็ติดทนเนี่ยจะติดอยู่กับผิวเราแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืมทีนี้เนี่ยก็จะต้อง make up ขึ้นมาอีกบ่อยไหมฮะนานๆทีไหมหรือว่ายังไงสำหรับเอ่อรองพื้นเมื่อเราลงไปเรียบร้อยแล้วในแต่ละวันระหว่างวันอย่างอย่างที่โฟร์ทเขาบอกว่าแต่งตั้งแต่หกโมงเช้าบางทีเลิกกองสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
อ่าต้องถามโฟร์ทดีกว่าว่าเวลาพอแบบแต่งไปนานๆอ่าผ่านไปแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงรู้สึกยังไงบ้างบนผิว
เอ่อก็จะมีให้พี่ช่างแต่งหน้าครับคอย touch up อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะจางลงครับ
อ่าเป็นเรื่องปกติอันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ไม่ใช่แม้กับน้องโฟร์ทหรือแม้กระทั่งแฟนๆที่มาไปวันนี้หรือว่าทุกคนที่มาในงานเกิดขึ้นได้อากาศร้อนแล้วก็พอ makeup อยู่บนผิวนานๆจะรู้สึกว่า fade ลงหรือบางคนแหละจะรู้สึกว่าสีผิวเนี่ยเข้มขึ้นไม่สดชื่นเหมือนกับตอนที่เราแต่งใหม่ๆตอนเช้า
อ่า
นี่คือปัญหาคลาสสิกของการใช้รองพื้น matte เลยตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ทาง NARS ของเราอะครับให้ความสำคัญแล้วก็มองเห็นเลยว่าจะมีไหมรองพื้นที่สามารถที่จะปกปิด
อืม
ติดทน แล้วก็บางเบา และที่สำคัญมอบการปกป้องผิวแล้วก็บำรุงผิวไปในเวลาเดียวกันด้วย
โอ้โห
ว้าวโอเค ดีไหมบำรุงผิวไปด้วย
ดีมากครับ
เออทีนี้ครับแล้ว Product ชิ้นไหน Beauty Item ชิ้นไหนจาก NARS ที่เหมาะกับโฟร์ทที่สุดครับตอนนี้พี่ทีคิดว่า
เมื่อกี้ที่โฟร์ทบอกโฟร์ทบอกว่าโฟร์ทชอบรองพื้นที่แบบให้ดู matte หน่อยเนาะเพราะต้องทำงานยิงยาวทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนบ้านเราทีก็จะแนะนำเป็นรองพื้นนะครับ Soft Matte Complete Foundation นะครับ
Soft Matte Complete Foundation
ใช่
อ่าเดี๋ยวจดไว้เดี๋ยวจะไปทำ
จดไว้จดไว้นะครับเอาง่ายๆนะครับชื่อของเขาบอกเลยว่า Soft Matte Complete จะให้ finish บนผิวของเราเนี่ยมีความเป็น matte แบบ soft ๆให้ผิวแบบความเป็น
ครับ
Modern Matte ก็คือความ matte แบบใหม่จาก NARS ของเราตัดความเชื่อเดิมๆว่า matte จะต้องแห้งแป้ง
อื
ออกไปเลยครับ NARS เรานำเสนอความเป็นผิวแบบ modern matte คือ matte ที่ดูบางเบา แนบกลืนไปกับผิว แล้วก็มาพร้อมกับการติดทนยาวนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ที่สำคัญยังไม่หมดแค่นั้น อย่างที่พี่บอกไปว่าความชุ่มชื้นบนผิวเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาที่เราใช้รองพื้น matte อย่างที่โฟร์ทบอกว่าพอใช้ไป หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงหน้าเราจะเริ่มเปลี่ยนสีหรือคล้ำลงหรือจะรู้สึกแห้งอย่างเงี้ยนะครับ NARS ก็จะมีเทคโนโลยีนะครับก็คือที่เรียกว่า Hydro Matte Balancing Complex อยู่ในนั้น ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเรา แล้วก็ balance ความชุ่มชื้นระหว่างผิวเรา แล้วก็รองพื้นระหว่างวัน ตัวนี้แหละครับทำให้ผิวเราชุ่มชื้น รองพื้นดูเป็นผิว แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีระหว่างวัน
อยากไปลองเลยตอนนี้อยากจะรู้มากๆได้ยินมาแต่ยังวีไม่ได้ลองสัมผัสนะผมว่าตอนแรกเนี่ยพอลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเนื้อครีมนั่นแหละแต่ใช้ไปใช้ไปตัว
ใช่
soft matte ตัวเนี้ยจะกลายเป็นแบบว่ามีความแป้งๆขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ
ความ matte ขึ้นมาเดี๋ยวต้องไปลอง
เป็นไปได้ยังไงครับพี่
อันนี้เป็น
ไม่ได้ยังไง นวัตกรรมของนาง
นวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีจากทางเรานะครับ ที่เมื่อลงไปบนผิวตอนแรกเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบ liquid แต่เมื่อเราปาดนะครับทีบอกเลยว่านับ
อืม
หนึ่ง สอง สาม จะหายกลายไปบนผิว เหมือนเราใช้แป้งสวยๆ เป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาได้เหมือนแป้งไปอยู่บนผิวเลย
นี่เลยนะโฟร์ทได้ยินว่าทาง NARS เนี่ยส่งไปให้โฟร์ทได้ลองแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออหลังจากได้ลองแล้วเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ดีมากครับให้พี่ช่างแต่งหน้าใช้ให้ครับใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรแป้งตลับเหรอครับหรือว่า
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับผม Soft Matte อ่า Perfecting Powder
อืม
อ๋อใช่ครับ Soft Matte Perfecting Powder
ใช่จะมาคู่กันกับรองพื้นนะครับ
Powder
ซึ่งความพิเศษอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความพิเศษนะตะกี้รองพื้นเราพิเศษแล้วพอลงไปเสร็จแล้วปุ๊บจะเซ็ตตัวแล้วก็เหมือนกับมีแป้งอยู่บนใบหน้า ถ้าใครอยากจะได้ผิวที่ perfect มากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้แป้ง Soft Matte Perfecting Powder ตัวนี้เนี่ยเซตลงไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาอะเป็น Press Powder ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าประสิทธิภาพของเขาสามารถทำได้ดีเทียบเท่ากับแป้งผสมรองพื้นเลย
ต้องมาสัมผัสกันให้ได้ที่นี่เลยครับ NARS Foundation Your Way นะครับผมซึ่งจะมีจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
ใช่
นะครับยังไงแวะมากันให้ได้ผลิตภัณฑ์เรามีให้ลองครบทุก beauty item เลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยอันนี้สำคัญนะครับอ่ะทีนี้สุดท้ายอยากให้พี่ทีเนี่ยฝากอะไรถึงคนที่เดี๋ยวเขาจะเข้ามาสัมผัสกับ beauty item ในงานของ NARS ของเรากันละอยากจะฝากอะไรถึงเขาอีกบ้างครับเชิญเลยครับพี่ที
ครับผมที่อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้เข้ามาสัมผัสที่ NARS ของเราในช่วงนี้นะครับ หนึ่งถึงเจ็ด หรือจริงๆ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีที่เคาน์เตอร์ของเราทั่วไปได้เลยเนาะอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสว่าผลิตภัณฑ์ Complexion ของเราไม่ว่าจะเป็น Soft Matte Complete Foundation ที่ทีได้คุยไปตะกี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
เดาเดาได้ไหมแป้งนางฟ้าเคยได้ยินใช่
แป้งนางฟ้า
ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
เคยได้ยินแป้งนางฟ้าป่ะโค้ช
นะครับ
เคยครับ
ดังมากนะ
บินได้ไหมครับ
ใช่
หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น
แป้งนางฟ้าที่เป็นต้นกำเนิดของ Light Reflecting Foundation ที่มีเทคโนโลยีพิเศษที่จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยสะท้อนแสงแล้วก็สวยได้ในทุกสภาพแสง
อ่า
ได้ยินว่าโซเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอ้า
พิเศษสำหรับงานนี้เท่านั้นไม่ใช่แค่เขากลับมาแต่เขายังกลับมาพร้อมสีใหม่ที่พร้อมให้ทุกคนในงานนี้ได้ลองสัมผัส
โอ้โห อ่าเพราะฉะนั้นนะครับงานในวันนี้ของเราหลังจากจบช่วงนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวทุกคนสามารถเข้ามาสัมผัสกันได้เลยนะครับกับ
ครับ
NARS Foundation Your Way ครับผมเอาละครับทุกคนครับต้องขอบคุณพิธีมากๆดังนั้นครับขอเสียงปรบมือแรงให้กับพิธีสุภชัชทวีสิน Training Manager NARS Cosmetics ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพิธีมากครับ ไหนโฟร์ทลองทำท่าแป้งนางฟ้าอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่
เออ ไอ้ย
ทำก็เขินเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่ะคุยเล่นกันนิดนึงคุยเล่นกันนิดนึงคือพี่วีอ่ะเคยเห็นโฟร์ทในแต่ละงานแต่ละงานพี่วีเห็นคนที่รักโฟร์ทมาตลอดแต่วันนี้พี่วีเห็นกับตาและเห็นว่ามากันเยอะมากอยากรู้จังเลยว่า เรารู้สึกว่าได้รับความรักจากแฟนคลับแล้วรู้สึกว่าแบบเราประสบความสำเร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้เล่นซีรีส์แล้วครับความฝันผมคือแบบอยากเล่นซีรีส์อยากร้องเพลงอะไรอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับสำหรับผมแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนรักอะไรเยอะขนาดนี้ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณมากครับผม
อ่า เยี่ยมมากนะอ่ะอีกนิดนึงได้ยินว่าเร็วๆนี้ป้าที่เราจะต้องบินไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อไปจัดแฟนมีต
อ๋อใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับพี่ซีพี่พี่ทีไม่ใช่พี่ที
พี่วี
พี่วี
ครับผม
ขอ
ไม่เป็นไรครับโบ๊ทครับไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับผม
เออเราจะมีความพิเศษอะไรที่นั่นบ้างตอนนี้เราต้องมีการซ้อมมีการเวิร์กช็อปอะไรนะ
ใช่ครับมีเพื่อนๆไปซ้อมร้องเพลงเลยครับแล้วก็ซ้อมการแสดงครับใช่แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวภาษาญี่ปุ่นสำหรับผม
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ได้บางอย่าง
นิดหน่อยไอซ์ดุอ่าแปลว่าฉันรักคุณ
อ๋ออ่ะแล้วก็พอบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้ว่าคุณหนูทั้งหลายฮะคุณอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไร ส่งตรงจากญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่าเช่น vlog
อ่า
อยากเห็น vlog อยากเห็นคอนเทนต์จากญี่ปุ่นไหม อยากปะ ถ้าเสียงเบาอาจจะไม่เกิดคอนเทนต์นั้นก็ได้นะ โค้ชว่าไง
อ๋อหมายถึง YouTube เหรอครับ
มีโอกาสไหม อืม
น่าสนใจครับ
น่าสนใจ
ผมทำเลยทำ YouTube เดี๋ยวล้อกับเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่น
เออ เออ
อ่า
เก็บหน่อยเก็บบรรยากาศหน่อยเดินทางแล้วบินแล้วไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับเดี๋ยว
จะมีลุ้นไหม
รอดูเลยครับ
รอดูนะ
ใช่ครับผม
ตามกันนะครับแล้วก็เห็นตรงนั้นป่ะ
อ๋อ
อ่านอ่านอะไรให้ฟังหน่อยดิ
โฟร์ทเอาหน้าม้าลงพี่จะโกนคิ้วโอ้ย อันนี้ถืออันนี้ถือว่าหน้าม้าหรือเปล่า
คืออะไร อันนี้ยังถือก็ถือว่าเป็นหน้าม้านะ หน้าม้าเนาะเริ่มเลยไหมโกนคิ้วเลยไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะพี่สี่เต้นมองนานๆพี่จะบวช
เออยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อยตรงปลาย
เอาเลยครับ
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ อยากดูไหมทุกคน พี่วีก็บังเอิญว่าร้องเพลงนี้ได้ซะด้วยดิโฟร์ท เอายัง
จะพยายามครับ
โอเค <coughs> ทุกคนช่วยวีร้องนะฮะทุกคนช่วยวีร้องนะ เอายังสามสองหนึ่งมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่า โอ้โหข้างล่างเลยครับมองผมอยู่
เออทันป่ะทันป่ะ อะไรนะ เออ เอาอีกที
โอ้โห ตายแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาอีกทีเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหมเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหม
มาเลยนะ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
เออเออ อะไร เอ้ยพอแล้วครับผมไม่ไหวแล้วผมหน้าแดงหมด
ท่านี้แกะอะไร โอ้ยนี่เขาก็สองรอบแล้วคุณอีกนิดนึงเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวไปดูใน Twitter Hashtag
แฮชแท็กคือ
NARSWithFourth
เออไปดู
NARSThailand
ถูกต้องครับโฟร์ทครับแกะเองบ้างท่านี้หรือว่ามีใครช่วยแกะท่า
อ่าคุณเจมินายครับ
อ๋อ เขาช่วยแกะท่าให้
ใช่ครับผมแต่ว่าผมไม่อยากเต้นตามเขาไปๆเพราะว่ามันจะแปลกไปครับ
อ๋อ อ๋อ ในงานของเราวันนี้เนี่ยเรามี beauty item เยอะมากถ้าสมมติว่าให้น้องโฟร์ทนะ เปรียบเทียบคุณหนูของโฟร์ทเนี่ยเป็น beauty item สักหนึ่งชิ้น คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
ใช่
แป้งกับรองพื้นครับ
แป้งกับรองพื้น
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ โอ้เฉียบ
เฉียบไหม
แต่ว่าเมื่อกี้แอบแห้ง
เสียงดังชิ่งเลยเมื่อกี้ผมผมอยู่มันขาดไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องมีมันเป็นแบบว่าอยู่บนอยู่บนแบบอยู่บนหน้าของเราเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะครับอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆของเราหน่อยฝากถึงเพื่อนๆที่อาจจะมาดูกันดูเห็นภาพตอนนี้แล้วก็อยากจะมางาน
ใช่
NARS Foundation Your Way ครับเชิญครับโฟร์ทครับ
ครับก็ฝากทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ทางบ้านกำลังดูไลฟ์อยู่หรือว่าอะไรอยู่นะครับก็ฝาก NARS ด้วยนะครับรับรองว่ามีสินค้าที่มีคุณภาพมากถ้าสมมติใครยังไม่มีความรู้เรื่องการแต่งหน้าครับก็มาตรงนี้ได้เดี๋ยวมีพี่ Makeup Artist นะครับคอยแนะนำช่วยเหลือนะครับ
เจอกันนะครับที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอนนะครับถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมกับ NARS Foundation Your Way ใครว่าเมื่อกี้น้องเก่งมากส่งเสียงหน่อยฮะ โอเคลำดับต่อไปยืนหล่อๆตรงนี้ขออนุญาตเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันนะ
ได้เลยครับผม
โอเคสักครู่นะครับเอาละครับลำดับต่อมานะครับพี่ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณปริชาติวีรเสถียรกรรมการผู้จัดการบริษัทชีเซเดอร์ไทยแลนด์จำกัดครับ และท่านต่อมาเลยครับวีขออนุญาตเรียนเชิญคุณพนิดาไพโรจน์กิจจาผู้จัดการแบรนด์อาวุโส NARS Cosmetics ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ